สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูฟาร์มแมลงป่อง นะครับ ที่จะเตรียมไว้ นะครับ ตอนนี้เรามีร้อยกว่าตัวละ จะดูกัน นะครับว่า สิ่งที่ทำไว้อะไรบ้าง อันนี้ก็จะมีเป็น อ่างฟิวเจอร์บอร์ดนะต้นทุนต่ำไม่ต้องลงทุนมากสำหรับมือใหม่ ก็จะมีน้ำ นะครับน้ำเปล่า ที่ ไว้ให้แมงป่องเขาดื่มนะครับขาดไม่ได้แมลงป่อง นี่นะครับ หนึ่งอ่างฟิวเจอร์บอร์ดก็จะมีแมงป่องอัดอยู่ประมาณสิบห้าตัว นะครับหนึ่งอ่างฟิวเจอร์บอร์ดสิบห้าตัว นะครับก็ ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ อ๋อโอเค ครับอันเนี้ยเหมือนจะหายไปไหนอันนี้มี ตายไปหนึ่งตัว นะครับเหมือนจะหายไปไหนแต่มันก็ไม่หายไปไหนมันก็อยู่ตรงนี้ อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจ เขาคิดว่าเขาปลอดภัยตรงนั้นนะครับเขาก็เลยไปรวมอยู่ตรงนั้น อ่ะต่อไป อ่างที่สี่ เวลาเปิดเราต้องระวังตรงนี้ด้วยเขาอาจจะมาแอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ครับรองพื้นด้วยแกบมั้งแกบข้าว แกบข้าวผสมกับ ไอ้ ขุยมะพร้าวนะครับรองพื้น นะครับ ต้นทุนหลักร้อยครับ สามร้อยบาทจบ ครับแล้วเราก็ มีผ้า ผ้ามุ้งอันนี้ก็ นะครับ ซื้อมาสิบห้าหลา นะครับหลายเมตรอยู่ นะครับแล้วก็มาตัดแบ่งเอาใช้ได้หลายอย่างก็ไม่ได้ว่าใช้ สุรุ่ยสุร่ายจนเกินไปนะ โอเค นะครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้แค่นี้เองครับวิธี แล้วก็มีไม้ไผ่อันนึงนะครับแล้วก็ มัดด้วย cable tie นะครับ cable tie สามอัน ตามแนวยาวเพื่อให้มันถ่วงปิดฝาไว้ ไม่ได้กัน ให้มันหนีนะครับเพราะว่า ฟิวเจอร์บอร์ดมันลื่นนะครับแมลงป่อง เขาจะ ขึ้นมาไม่ได้อยู่แล้ว ที่คุมไว้เนี่ยกันไม่ให้นะครับ ศัตรูของมันอย่างเช่นไก่นกที่กินแมลงเนี่ยบินเข้ามารบกวน นะครับแล้วก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับส่วนนี้ก็เป็น เลี้ยงเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสำหรับรอคลอด นี่ก็ไม่อยากกวนเขานะข้างในนี้ก็จะมี อันนี้เราก็จะมีกล่อง ของพลาสติกขนาดห้าสิบลิตร นะครับอันนี้ก็ สิบห้าตัวเหมือนกันนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็จะมี ตัวนี้หนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้อีกนะครับ ก็จะเลี้ยงเลี้ยงลงๆกันลักษณะนี้ ส่วนอันนี้ผมรองพื้นด้วย ขุยมะพร้าวนะครับ สังเกตเราก็ต้องมีน้ำให้เขาตลอดเวลานะครับ ต้องมีน้ำให้ด้วย นะครับก็วางไว้ โอเค นะครับเดี๋ยวผมจะเก็บนี่ก่อน อันนี้ก็เหมือนกันแล้วนี่ก็เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ก็เป็นถัง ยี่สิบบาทแล้วก็ซื้อ มุ้งนะครับมาตัดทำเป็นคลุมผ้าคลุมไว้ นะครับ อ่ะอันนี้ มีหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับแต่นะครับก็เราก็จะมีซ่อนอยู่นี้นี่นะครับ ด้วยนะ โอเคนะครับ ถังหนึ่งผมใส่ประมาณสิบห้าตัว นะครับอันนี้ก็จะมีหนึ่งตัว อันนี้ก็จะมีสิบห้าตัวเหมือนกัน นะครับก็ เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับดูอ่าง ค่อนข้างจะเยอะหน่อยรบกวนเขาหน่อยนะครับอาหารอาหารหนอนนกหนอนนกยักษ์นะครับ สำหรับตัวเต็มวัยเนี่ย เราให้อาหารหนอนนกยักษ์ได้นะครับ นี่ครับ ที่เก็บอาหาร นะครับนี่หนอนนกยักษ์ นะครับก็เลี้ยงแยกไว้นะครับเลี้ยงง่ายครับ อะไรก็กินได้หนอนนกยักษ์ แล้วก็ควรจะมีหนอนนกเล็กด้วยนะไว้ให้ลูกมัน อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ครับรอคลอดครับพวกนี้ ท้องแล้วรอคลอด อย่างนี้นะครับ วัสดุที่ผมก็ทำก็เป็นตะกร้าใส่ขนมจีนเก่า ตัดฝาหน่อย นะครับแล้วก็ ปิดไว้ให้เขาเป็นที่หลบซ่อน ครับเหมือนกัน นี่ครับ นี่ครับ นี่ ก็มีตัวนี้ร้อยกว่าตัวนะครับก็รกๆหน่อย นะครับยังไม่ได้ปรับภูมิทัศน์ ครับ สำคัญแมลงป่อง นะครับสำคัญที่สุดคือ ห้ามขาดน้ำนะครับอาหาร นะครับสองวันสามวันให้หนึ่งครั้งนะหนอนนก นะครับใส่ให้มันเถอะนะครับสองสามวันให้หนึ่งครั้ง โอเคจบคลิปครับ สวัสดีครับ